หากพบเชื้อ เอช พี วี ที่ไม่ใช่สายพันธุ์ สิบหก สิบแปด จะทำการตรวจซ้ำอีกครั้ง โดยสูตินรีแพทย์ ที่โรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต เพื่อยืนยันผล
วิธีนี้ก็เรียกว่าเป็น liquid based cytology ก็คือเอาเซลล์มาย้อมสีที่ปากมดลูกนะครับ อันนี้ไม่จะตัดปากมดลูกเลยนะครับ ก็คือย้อมสีอ่าแล้วก็เอาภาพนี้ครับไปวิเคราะห์ ซึ่งในตรงนี้ถ้าวิเคราะห์ออกมาแล้วเนี่ยเจอว่าเข้าข่าย ก็จะส่งไปตรวจชิ้นเนื้ออีกทีหนึ่ง
ขั้นตอนแรกในการรับบริการของคนไข้หรือว่าประชาชนทั่วไปนะคะ ที่จะมารับบริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกตรงนี้นะคะ ถ้าถ้าเห็น คิว อาร์ code ก็คือสามารถสแกน คิว อาร์ code เพื่อลงทะเบียนมาก่อนมารับบริการนะคะ หรือว่าถ้าคนไข้ไม่ได้ลงทะเบียนมาเลย สามารถมาติดต่ออนามัยเองเลย โดยตรงก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าต้องสแกนผ่าน คิว อาร์ code ตัวนี้เหมือนกันค่ะ
ผู้รับบริการที่มาตรวจมะเร็งปากมดลูกด้วยตนเองนะคะ ก็เตรียมตัวดังนี้นะคะ หนึ่ง ไม่มีเพศสัมพันธ์ สอง วัน สอง ไม่สวนล้างช่องคลอด สอง วัน สาม ประจำเดือนหมด สอง วันนะคะ ก็สามารถตรวจได้ที่นี่ทันทีเลยค่ะ
ในกรณีที่เราตรวจมะเร็งปากมดลูกแล้วไม่เจอเชื้อเลยนะครับ ไม่ว่า สิบหก สิบแปด เนี่ย ก็ ห้า ปี ตรวจอีกครั้งหนึ่ง แต่กรณีที่เจอว่าเป็น ชนิดที่ไม่ใช่ สิบหก สิบแปด นะครับนะก็จะตรวจทุกปีนะเพื่อจะได้ป้องกันความมั่นใจว่ามันไม่มีมะเร็งมาช่วงไหนนี่มันจะได้จัดการได้ทันท่วงทีนะครับ
สะดวกดีค่ะ แล้วก็รวดเร็วดีค่ะ ตรวจแบบนี้ไม่เจ็บเลยค่ะ แป๊บสเมียร์มันจะเจ็บกว่า อยากให้มีโครงการนี้อีกนะคะ ฝากเชิญชวนเพศหญิงที่ อายุ สามสิบ ปีถึง หกสิบ ปี มาตรวจปากมดลูกกันค่ะ
ก็รู้สึกดีมากเลยนะคะ เพราะว่าได้มาตรวจแบบมาตรวจฟรี ก็ต้องขอบคุณนะคะ ที่ว่าดูแลเอาใจใส่ประชาชนนะคะเออให้ประชาชนได้มีโอกาสได้มาตรวจ เพราะว่าปกติแล้วไปตรวจมันก็ค่าใช้จ่ายสูงอยู่ ต้องขอขอบคุณนะคะ
ดังนั้นก็เป็นเรื่องดีๆนะครับที่ โรงพยาบาลอบจก็พัฒนาขึ้นมาเพราะว่าต้องยอมรับว่ามะเร็งเองเนี่ยโดยเฉพาะมะเร็งปากมดลูกเนี่ยเป็นสาเหตุการตาย แล้วก็อันดับหนึ่งของผู้หญิงไทยนะครับ